ค่ะที่นี่บริษัท วู้ดเวิร์ค จำกัดนะคะสาขายูไนเต็ดนะคะประจำอยู่ที่สำนักงานใหญ่ก็คือจังหวัดตรังนะคะเรามีพนักงานอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า อัตรานะคะแบ่งเป็นแรงงานไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แรงงานพม่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะโดยภาคนโยบายเราก็มุ่งเน้นนะคะในเรื่องของความสุขบวกความดีเท่ากับพลังที่ยั่งยืนนะคะเพื่อให้บุคลากรของเราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนำไปสู่เรื่องของการดำเนินงานด้านคุณภาพสินค้านะคะแล้วก็มุ่งหวังในเรื่องของคุณภาพชีวิตของพนักงานทุกส่วนงานไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแรงงานไทยและแรงงานต่างด้าวค่ะ
เมื่อก่อนนะครับมาทำงานก็มีเพื่อนหลายๆคน พอหลังเลิกงานก็กินดื่มสูบบุหรี่ด้วยกันกับเพื่อนๆ
เวลาดื่มเสร็จนะครับ ตอนเช้ามานะครับ ตื่นมาก็ปวดหัวนะครับ การทำงานไม่มีประสิทธิภาพนะครับ มันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยช้านะครับ
ในบริษัทนะคะก็มีพนักงานนะคะที่เป็นปัญหาในด้านสุขภาพกันหลายคนนะคะ ก็ทั้งในเรื่องของอ่าน้ำหนักนะคะ ก็มีการร่วมโครงการนะคะในการลดน้ำหนักนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าคนนะคะ ก็เน้นย้ำไปในเรื่องของการกินนะคะ ในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ
ก็มันมีโครงการหนึ่งโครงการนะครับของโรงงานนะครับ โครงการลดละเลิกนะครับ บุหรี่และแอลกอฮอล์นะครับ ผมก็เลยนะครับชวนเพื่อนๆร่วมกันเข้าเข้าร่วมโครงการอย่างนี้นะครับ
โครงการออมทองของเรานะคะ ก็จะมีการออมทุกเดือนนะคะ เราทำการออมตั้งแต่ปีหกหกนะคะ เหมือนพนักงานออม เหมือนบางคนก็ออมหนึ่งบาท ปีละหนึ่งบาทหนึ่งบาท ก็ปีนี้เป็นปีที่สามก็กำลังจะสามบาทแล้วค่ะ
อาหารที่กินนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักพื้นบ้านนะคะ เพราะที่โรงงานเราก็จะมีในส่วนของปลูกผักพื้นบ้านอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ แล้วก็พนักงานก็จะเน้นทำมากินในตอนมื้อเที่ยง ก็คือแบบมาแชร์กัน นั่งกินกันเป็นกลุ่ม แล้วก็มีการแชร์กินกันอาหารนะคะ
เรามองถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตเป็นสำคัญของยุคปัจจุบันนี้นะคะในเรื่องของการดำเนินงานด้านความสุขบวกความดีเนี่ยถือว่ามันหนีกันไม่พ้นถ้าพนักงานมีความสุขนำไปสู่ให้เขาทำความดีต่อไปทุก การหว่านเมล็ดเหล่านี้มันนำไปสู่เรื่องของสังคมรอบข้างเรื่องของครอบครัวเรื่องของการสร้างคนดีให้มากขึ้นในสังคมค่ะ
เราก็ได้มีการสรุปประจำเดือนนะคะว่าสถิติของพนักงานที่ขาดลามาสายเนี่ยมีลดหรือเพิ่มขึ้นนะคะจากการนำกิจกรรมเนี่ยเข้ามาค่ะรวมทั้งกิจกรรมอื่นๆนะคะที่เราเข้ามาเสริมในตรงนี้ค่ะทำให้คนทำงานของเราอะค่ะมีประสิทธิภาพเรื่องการทำงานนะคะประสิทธิภาพคนประสิทธิภาพงานส่งไปถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
บริษัท วู้ดเวิร์ค จำกัด สาขายูไนเต็ด ที่นี่นำแนวคิดสุขภาวะคุณธรรม เข้ามาเชื่อมโยงกับวิสัยทัศน์องค์กร เพื่อก้าวสู่เป้าหมายแห่งความสุข ความสำเร็จได้อย่างเด่นชัด ผ่านกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ พัฒนาคุณภาพชีวิตของพนักงานและความสุขได้อย่างสมดุล และยังทำให้เราได้เห็นว่าเมื่อผู้คนยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรม องค์กรก็เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน และยังส่งต่อความสุข ขยายสู่ชุมชนรอบข้างได้อย่างงดงาม